มีคอมเมนต์ขอเพลงลืมแทบไม่ไหวของสลันเวอร์ชั่นท้องเสียหน่อย เอาได้ด้วยเหรอ จัดไป ยังทรมาน กับการที่ยืนรอไม่ไหว จอดปั๊ม ทีไรห้องน้ำต้องเต็มทุกๆครั้งไปก่อนที่จอดปั๊มไปกินสุกี้ต้มยำสั่งมาอีกสองได้ลาบส้มตำให้หยุดสักวันห้ามไม่ไหว โอเค ที่นั่งตั้งนานเพราะขี้มันแข็ง แล้วใครจะรู้ไม่ขี้มา6 วัน ขอโทษที่ฉันทิ้งผักกินแต่แหนมเลยเป็นเหตุผลที่ทำให้แหนมมันขัดลำไส้จนอุดตันกูจะไม่แดกผู้ที่เป็นส้มตำไทยเพราะว่าการไม่กินเผ็ดบางคนขี้ยากกันไปเพราะตอนไปเราไม่เปิดแต่ถ้าถึงดำมาเปิดแต่ช่างเสียวจะรับก้อยหรือตำถาดจะรีบเรียกมาให้ไวแล้วก็รสชาติน้ำกิ่งบางทีมันก็ขมไปอย่าลืมบอกกันตัวเองร้านดีๆมีส่งไปและคำสุดท้ายกินฟรีด้วยนะผมเลี้ยงได้เลยไม่ยากเย็นหรอกผัดไทย ยี่